แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้แม่ ท่านโฆษกรัฐบาล บอกทีเดียว ท่านนายกรับทราบสถานการณ์นะครับว่า ประชาชนคนภาคตะวันออกแปดจังหวัด อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ผมเติมให้
ไม่มีวันหยุดประจำเทศกาล
ทำไมเราถึงไม่มีวันหยุดเหมือนกับภูมิภาคอื่นของประเทศไทยเพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลบอก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนเกี่ยวกับวันหยุดราชการประจำภาค จึงมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายวิษณุเครืองาม ไปหาวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก โดยไปหาวันหรือเทศกาลที่เหมาะสมภายในปีนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องไบรท์
อืม
ภาคตะวันออกซึ่งยังไม่มีวันหยุดราชการพิเศษประจำภาคมีอยู่แปดจังหวัดทบทวนอีกทีหนึ่ง ฉะเชิงเทรา
ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีแล้วก็นครนายกนะคะ
คุณธนกรบอกเมื่อพลเอกประยุทธ์ได้ทราบว่ารัฐบาลยังไม่ได้มีการประกาศวันหยุดราชการประจำภาคให้กับจังหวัดแปดจังหวัดนี้จึงมอบหมาย
ให้คุณวิษณุไปพิจารณาวันหรือว่าเทศกาลสำคัญในช่วงระยะเวลาที่เหลือของปีนี้ค่ะเอาภายในปีนี้นะคะเพื่อที่จะได้กำหนดให้เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับอันนี้สำหรับท่านที่คิดว่าแม่ทำไมเราถึงไม่เท่าเทียม เหลื่อมล้ำเรื่องวันหยุดก็คงจะเป็นการตอบสนองอย่างที่บอกเนี่ยนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องปีนี้ เพราะถ้าปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นประเพณีเกี่ยวกับกรณีวันไหลอะไรยังไงของทางตะวันออกใช่ไหม
อ่าค่ะใช่
คำตอบก็คือวันหยุดเทศกาลเนี่ยมีเฉพาะปีนี้
ค่ะ
ปีหน้านี่ไม่ได้มี
ค่ะ
เขากำหนดมาเนี่ยเมื่อวานนี้หลายท่านสงสัยเอ๊ะจู่ๆทำไมถึงมีวันหยุดประจำภาคขึ้นมาจะแบ่งแยกกันแล้วหรืออย่างไรไม่ใช่ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากกรณีโควิด
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วมันมีวันหยุดซึ่งไม่ได้หยุด
ค่ะ
ก็เลยเอามาเกลี่ยใส่เพิ่มถูกไหม
ใช่
คือตัดสินใจณตอนนั้นแต่มันมีผลณตอนนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฉพาะปีนี้ ปีหน้าเนี่ยไม่ได้มี
ค่ะ
น้องไบรท์คิดว่าจะเสนอวันไหนกันล่ะ
เนี่ยมีท่านหนึ่งอะค่ะคุณหมอบัญญัติสสระยองประชาธิปัตย์บอกว่า
บัญญัติเจตนจันทร์เนี่ยเหรอ
ใช่บอกว่าขอเสนอให้ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นวันหยุดประจำภาคตะวันออก
อืม
เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งมีความสำคัญกับชาวภาคตะวันออกค่ะ
อืมคือเมื่อวานนี้ คุณหมอบัญญัติซึ่งเป็นสสระยองพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
เปิดแถลงข่าวเลย
<laughs> ใช่
เปิดแถลงข่าวทวงคืนวันหยุดน้องไบรท์
ค่ะคือบอกว่าประกาศให้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเป็นวันหยุดเนื่องในเทศกาลออกพรรษาแต่ไม่มีภาคตะวันออกคนภาคตะวันออกก็เลยสับสนแล้วก็เกิดผลกระทบกับภาคการท่องเที่ยวนะคะ คือการที่ภาคตะวันออกไม่มีวันหยุดเหมือนกับภาคกลางทำให้ไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียมไม่มีความเป็นธรรมสร้างความเหลื่อมล้ำให้แก่ประชาชนชาวภาคตะวันออกกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของชาวภาคตะวันออกเป็นอย่างมากและสร้างความสับสนให้ผู้ที่ทำงานวางแผนเดินทางท่องเที่ยว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะนี่แถลงเลยนะคะเรียกร้องให้ครม.พิจารณาวันหยุดประจำภาคตะวันออกให้เหมือนภาคกลาง และขอเยียวยาจัดวันหยุดพิเศษให้ภาคตะวันออกโดยคุณหมอบัญญัติเสนอ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นวันหยุดประจำภาคตะวันออก
ไม่ได้เห็นปฏิทิน เผลอๆเดี๋ยวตะวันออกจะหยุดปีใหม่ยาวกว่าชาวบ้านนะเนี่ย
ใช่เพราะว่า ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี่ครม.อ๋อไม่ใช่อันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี หกสามที่กำหนดเรื่องวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ
อืมอืม เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ
ว่ามันตรงกับวันที่เท่าไหร่ใช่ไหม
ยี่สิบเก้าธันวามันเป็นวันพุธ
อ่า
ยี่สิบแปดวันอังคาร
ค่ะ
โอ้โห กะจะหยุดยี่สิบแปดถึงโน่นเลยฮะสองธันวาคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่คุณบัญญัติโปรดรับทราบไม่ต้องทวงแล้ว
ค่ะเดี๋ยวคุณวิษณุจะพิจารณาท่านนายกสั่งการแล้วนะคะ
เน้นอีกสักทีหนึ่งอันนี้เป็นความรู้ทางประวัติศาสตร์ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ยี่สิบแปดธันวาทำไมถึงเสนอมีความหมายอะไรกับคนภาคตะวันออก
เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะคือเป็นเส้นทางที่พระองค์ท่านเดินทัพกู้เอกราชเกี่ยวพันกับทุกจังหวัดในภาคตะวันออกคุณหมอบัญญัติบอกอย่างนั้นนะคะ
อืม อืมดีแล้วฮะ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ เรานำเสนอข้อมูลข่าวสารก็เป็นอันว่าคนภาคตะวันออกใจเย็นๆในปีนี้ท่านต้องได้สักวันหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนจะเป็นวันไหนท่านผู้ชมก็ลองเสนอมาถ้าท่านเป็นคนภาคตะวันออกไอเราหรือก็ไม่รู้ นี่ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งรู้นะว่านครนายกเป็นภาคตะวันออก
อ่ะใช่
คือความรู้สึกผมเนี่ยนครนายกไม่ใช่ภาคตะวันออก
เป็นภาคกลางค่ะ